สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสุวรรณศรีแมวเหมียว มีเหรียญกระสาบมาแนะนำนั่นก็คือเหรียญกระสาบราคา สิบ บาท เป็นโลหะสองสี เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถที่ระลึก หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีสองสีนะคะ ก็คือสีขาวและสีทอง วงขอบนอกสีขาวเป็นวัสดุจากคิวโปนิก คิวโปนิกเกิล ตรงกลางสีทอง เป็นวัสดุจากอลูมิอลูมิเนียมบรอนซ์นะคะ ระบุราคา สิบ บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักเหรียญ แปดจุดห้า กรัม ลวดลายของเหรียญ ด้านหน้า กลางเหรียญมีพระรูปจอมพล สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลก ประชานาถ พระพักตร์ตรง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมพล ฉลองพระองค์ครุย ทรงสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยา ขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณ รุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประดับดาราจักรี ทรงสายสะพายและประดับตราเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นโบราณมงคล นพรัตนราชวราภรณ์ ทรงสายสร้อยจุลจอมเกล้า และดวงตรารัตนรัตนวราภรณ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง มีข้อความว่า จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของโรงเรียนเสนาธิการทหารบก เบื้องหลังรูปเครื่องหมายราชการดังกล่าว มีรัศมีเปล่งออกโดยรอบ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า ครบ หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบก เบื้องล่างมีข้อความว่า สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทย ด้านขวามีตัวเลขบอกราคาว่า สิบ ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท วันครบรอบวาระ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันที่ประกาศใช้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า จำนวนที่ผลิต สาม ล้านเหรียญ อันนี้ก็คือข้อมูลของเหรียญกษาปณ์นะคะ สิบ บาท โลหะสองสี เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ที่ระลึก หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรามารู้จักประวัติของพระองค์ท่านนะคะ พระราชประวัติ จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลก ประชานาถ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สี่สิบสาม ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และพระองค์ที่สี่ ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก และเป็นสมเด็จพระพระเชษฐาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจ ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ และพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ